สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณยายอยู่กับเหลนสองคนกำลังจะถูกยึดบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีอาศัยอยู่ในชุมชนเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักกำลังจะถูกยึดบ้านอาศัยอยู่กับเหลนตามลำพังลูกไม่เหลียวแลส่วนหลานสาวติดหนี้นอกระบบเอาโฉนดที่ดินและบ้านที่อยู่อาศัยไปจำนองกับนายทุนแต่ขาดทรงเจ้าหนี้จึงเร่งรัดให้รีบหาเงินมาปลดหนี้ก่อนจะถูกยึดบ้านไร้ที่ซุกหัวนอนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านในซอยเดชอุดม ยี่สิบสอง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพบคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีชื่อนางสาวมิตรเกรียมมะเริงอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวกับเหลนวัยสามขวบเพียงลำพังซึ่งเป็นลูกสาวของหลานชายที่ไปอยู่กับภรรยาใหม่และทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการทิ้งลูกสาวไว้กับยายทวดนานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งส่วนสามีและลูกชายสองคนของคุณยายมิตรได้เสียชีวิตไปก่อนแล้วจึงมีรายได้เพียงแค่เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละแปดร้อยบาทกับเงินที่ได้จากการรับจ้างทั่วไปเล็กๆน้อยๆมายังชีพและเลี้ยงเหลนในแต่ละวันโชคดีที่มีเพื่อนบ้านและคนในชุมชนใจดีหยิบยื่นอาหารและช่วยดูแลเหลนอีกแรงโดยคุณยายไม่ได้เล่าเรื่องราวความทุกข์ใจที่ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับให้ฟังว่าบ้านที่อยู่อาศัยซุกหัวนอนอยู่ทุกวันนี้ถูกหลานสาวแท้ๆแอบเอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบวงเงิน แปดพัน บาทแต่หลานสาวขาดการติดต่อและไม่ส่งเงินกู้มาสามปีแล้วจนปรับยอดหนี้ปัจจุบันเป็นวงหนี้สูงถึง สามแสนห้าหมื่น บาทแต่จนปัญญาไม่มีเงินใช้หนี้สุดท้ายนายทุนเร่งรัดจะยึดที่ดินและบ้านที่อาศัยโดยให้เวลาสามเดือนจะต้องย้ายออกจากบ้านเพราะเอาโฉนดไปประกาศขายต่อและมีผู้มาซื้อบ้านแล้วทำให้คุณยายมิตรรู้สึกตกใจและเสียใจอย่างมากเพราะไม่คิดว่าในระยะเวลาสามปียอดหนี้เงินกู้จะพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้ยังไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้แต่ก็ไม่ถือโทษโกรธหลานสาวเพราะเข้าใจอยู่ว่าหลานสาวคงจะเดือดร้อนจริงๆจึงได้เอาที่ดินและบ้านไปจำนองเพื่อเอาเงินกู้ แปดพัน บาทมาใช้จ่ายโดยได้บอกหลานไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไม่ต้องไปคิดมากส่วนหลานชายที่เอาเหลนมาทิ้งไว้ให้ดูแลก็ไม่เคยส่งเงินมาช่วยเพราะหลานก็ไม่มีเงินเช่นกันต้องอาศัยเบี้ยยังชีพเงินของหลวงกินใช้ดูแลเหลนไปวันๆแต่ยังมีความโชคดีตรงที่มีคนใกล้บ้านและในชุมชนแบ่งปันอาหารและยังมีอสมไปรับยูกยามาให้ไม่ต้องออกไปหาเองเพราะเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีลุกเดินไม่สะดวกตอนนี้แม้ว่าจะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือดูแลคุณภาพชีวิตตนและเหลนแต่ยังกังวลใจเรื่องหนี้สินจะถูกยึดบ้านถ้าไม่มีเงินไถ่ถอนก็จะไม่มีบ้านให้ตนและเหลนได้ซุกหัวนอนด้านนางสาครลาภวิบูลย์สุขหัวหน้าชุดข้างสถานีตำรวจภูธรโพกลางกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชกล่าวว่าเคสของยายมิตรตนและทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชได้ให้ความช่วยเหลือมาตั้งแต่แรกๆเพราะหลานสาวของคุณยายมิตรก็เป็นอาสากู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราชจึงเข้ามาช่วยดูแลเป็นประจำอยู่แล้วและเมื่อมาทราบข่าวว่าบ้านที่คุณยายมิตรและเหลนอยู่อาศัยกำลังจะถูกยึดเพราะหนี้จำนองกู้นอกระบบก็รู้สึกตกใจแต่พยายามช่วยเหลือจากทุกทางระดมเงินบริจาคมาช่วยไถ่ถอนหนี้ก้อนใหญ่ให้ได้โดยเร็ว ซึ่งนายหน้าที่ดินก็ได้ให้ความช่วยเหลือมาด้วยจำนวนหนึ่งและประสานคนที่ซื้อบ้านอย่าเพิ่งเร่งรัดซึ่งยอดหนี้ที่จะต้องนำไปไถ่ถอนที่ดินบ้านเป็นวงเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทค่าโอน สองหมื่น บาทโดยหากเงินบริจาคเข้ามาท่วมจำนวนนี้ก็จะนำเงินส่วนที่เหลือจากหักหนี้แล้วจะนำเงินส่วนหนึ่งไปซ่อมแซมบ้านให้คุณยายมิตรเพื่อจะได้มีบ้านพักอาศัยในช่วงบั้นปลายชีวิตที่มั่นคงแข็งแรงอยู่กับเหลนอย่างสบายใจและที่เหลือจะเอาไว้เป็นเงินยังชีพของคุณยายมิตรและเหลนแต่ต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้านหรือบุคคลที่ไว้ใจได้มาคอยกำกับดูแลการเบิกจ่ายวงเงินให้เกิดความโปร่งใสเพื่อคุณยายมิตรจะได้รับประโยชน์สูงสุดซึ่งยอดบริจาคยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะสามารถปิดบัญชีช่วยเหลือได้ไม่เกินพรุ่งนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ